สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาเศรษฐี ผู้เรียกได้ว่าขับเคลื่อนโลกนี้อย่างแท้จริงเลยนะครับ แม้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะผิดหวังหรือว่าไม่ชอบในตัวเขานะครับผมจากเหตุการณ์เรื่องการปั่นราคาเหรียญหมาหรือว่า Dogecoin เนี่ยนะครับตัวของเขาเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังคงมีความมุ่งมั่นในการที่จะพามนุษย์ไปดวงจันทร์อยู่นะเขาคนนี้คือใครกันนะครับผมเขาคนนี้คือชายผู้ที่ทำงานแบบไม่พักไม่ผ่อนเลยนะครับอีลอน มัสก์นั่นเอง ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็ถูกจัดเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกนะครับแม้ว่าอันดับจะมีขึ้นลงอยู่บ้าง อันดับ 1 บ้าง 2 บ้าง 3 บ้าง แต่เรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่รวยแบบรวยโคตรๆครับรวยที่สุดในโลกนะครับมีตังหลายล้านล้านบาทนะครับใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดนะครับผมแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับเรื่องที่เราจะพูดเกี่ยวกับอีลอน มัสก์วันนี้เนี่ยมันจะโชว์ให้เราได้เห็นเลยว่าทำไมอีลอน มัสก์ถึงสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับตัวของเขาเองคนที่รวยระดับล้านล้านบาทท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะอยู่ในบ้านแบบไหนกันเชียวอีลอน มัสก์แน่นอนเลยครับตัวของเขามีบ้านมากมายมหาศาลแล้วก็หรูโคตรๆด้วยครับมีบ้านราคาเป็นพันล้านเลยแต่ในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ตัวของอีลอน มัสก์ครับผมได้ประกาศขายบ้านของเขาจำนวนมากนะครับหลายหลังมากๆเลยมันเป็นเพราะว่าตัวของเขาไม่มีตังค์อย่างนั้นหรอไม่ใช่นะครับในปี 2020 ตัวของเขารวยขึ้นมาหลายหมื่นหลายแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องตังค์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยแต่อีลอน มัสก์ขายบ้านเกือบทั้งหมดของเขานะครับผมเรียกได้ว่าขายกันไป7หลังแล้วนะครับแล้วก็มีหลังอื่นๆเนี่ยที่ประกาศขายอยู่ด้วยหลังที่ขายอยู่ก็ไม่แพงหรอกครับผมพันกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับก็สุดตีนมากๆนะครับทำไมถึงเขาต้องขายบ้านอย่างนี้ล่ะครับผมแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับผมชื่อดังมากๆเลยจากการที่ว่าเขาทำงานหนักจนไม่ได้กลับบ้านนอนในโซฟาโรงงานนะครับและปัจจุบันเองเขาก็ได้ย้ายบ้านใหม่ไปแล้วนะครับผมโดยบ้านใหม่เนี่ยจากบ้านราคาพันล้านนะครับเศรษฐีที่เป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลกติดอันดับเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วเนี่ยนะครับย้ายไปอยู่บ้านราคาไม่ถึง2ล้านครับผมเฮ้ยทำไมกันล่ะเรียกได้ว่าบ้านของผมเองน่าจะใหญ่กว่าบ้านของเขาอีกนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าบ้านของเขาเองเป็นบ้านที่ธรรมดามากๆเลยนะครับเป็นบ้านที่แบบว่าไม่ได้หรูหราอะไรเลยเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาเลยทำไมคนที่รวยขนาดนั้นถึงเลือกที่อยู่ในบ้านที่ธรรมดาแค่นี้ละตัวของเขาเลือกอยู่ได้ทุกที่บนโลกวันนี้แหละเราจะมาเจาะเรื่องราวนี้กันโดยบ้านล่าสุดที่เขาอยู่นะครับผมมูลค่าเพียง 50,000 ดอลลาร์เท่านั้นเองเทียบกับบ้านอื่นๆของเขาเนี่ยหลายสิบล้านดอลลาร์นะครับตัวของบ้านหลังนี้เนี่ยตัวของเขาเองไม่ได้เป็นเจ้าของด้วยซ้ำนะครับผมแต่เขาเช่าอยู่จากบริษัทของตัวเองนั่นก็คือ SpaceX และในตอนนี้เองเขาก็เป็นเจ้าของบ้านอยู่1ที่นะครับผมที่ Bay Area นั่นเองแต่ในอนาคตก็อาจจะเอามาขายอีกได้นะครับเพราะตัวของเขาเองก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วครับผมโดยบ้านที่เขามาอยู่เนี่ยราคา 50,000 ดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านกว่าบาทเท่านั้นเองโดยเงินจำนวนนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยบ้านราคาล้านกว่าบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนะ แต่จริงๆแล้วนะครับผมถ้าเทียบกันในอเมริกาเนี่ยบ้านราคาล้านกว่าบาทถือว่าถูกแล้วบ้านที่เขามีอยู่อ่ะมันคือบ้านราคาหลาย10ล้านดอลลาร์ครับเพราะฉะนั้นมันต่างกันมากบ้านราคา 50,000 กับบ้านราคาหลาย10ล้านนะถูกไหมมันแบบว่าคนละแบบฟ้ากับเหวอะแต่อีลอน มัสก์เลือกมาอยู่ในบ้านที่เรียกได้ว่ามูลค่า 50,000 ดอลลาร์แถมเช่าด้วยเนี่ยก็เพราะว่า1เลยนะครับตัวของเขาต้องการจะอยู่ใกล้ที่ทำงานมากที่สุดยังไงล่ะตัวของเขาได้ย้ายมาที่เท็กซัสนะครับผมที่โบกาชิกานะครับที่เรียกได้ว่าใกล้กับฐานปล่อยจรวดของ SpaceX และบ้านของเขาเนี่ยเป็นบ้านแบบพกพานะครับผมก็คือเป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทสตาร์ทอัพและมันสามารถเหมือนพับเก็บได้นะครับเคลื่อนย้ายไปไหนได้เพราะฉะนั้นเองบ้านหลังนี้สะดวกตรงไหนสมมุติว่าฐานยิงจรวดเนี่ยต้องย้ายไปอีลอน มัสก์ก็แค่ย้ายบ้านตามไปแค่นั้นเองและบ้านหลังนี้เนี่ยก็ใช้รถโมเดล X ของเขาลากได้สบายๆเลยแถมราคาโมเดล X ก็ยังแพงกว่าบ้านนี้ถึง2เท่าด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้างเรามาลองดูภายในกันหน่อยดีกว่าก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านแบบ basic เลยนะครับผมอาจจะดูใหม่ๆทันสมัยแต่เรียกได้ว่าถามว่ามันหรูหราไหมก็ไม่เลยครับผมทีวีก็อยู่หน้าเตียงเลยนะครับแล้วก็มีที่นั่งเล่นนิดหน่อยนะครับผมมีห้องน้ำก็ปกติมีโซนครัวเล็กๆน้อยๆคือเรียกได้ว่ามันคือบ้านแบบเหมือนคอนโดพกพาเลยก็ว่าได้อะเรื่องนี้ก็คงโชว์ให้เราเห็นนะเนาะว่าจริงๆแล้วความสุขของคนเราอะมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของบ้านเลยครับแต่มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยได้ทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขไหมสำหรับอีลอน มัสก์เองอ่ะการที่เขาได้สร้างความคืบหน้าได้สร้างก้าวที่สำคัญให้กับมนุษย์ในการที่จะเดินทางไปยังดวงดาวอังคารได้เนี่ยมันก็คงจะเป็นความสุขของเขานะครับผมก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยถามว่าเรื่อง Dogecoin อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีถูกไหมแต่คนเรามันก็คงเป็นเหรียญ2ด้านนะเนาะไม่มีใครที่ดี 100% หรอกในมุมของการที่พัฒนาโลกเนี่ยยังไงผมก็ให้อีลอน มัสก์เนี่ยเบอร์1เลยนะครับทำงานเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมว่าตารางเวลาของอีลอน มัสก์อะเวลาเรา plan ตารางของเราอะเราจะตั้งไว้เป็นชั่วโมงถูกป่ะแบบเฮ้ยบ่ายโมงถึงบ่ายสามเราไปทำนู่นบ่ายสี่ถึง6โมงเราพักทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มเราไปอัดคลิปนู่นนี่นั่นแต่อีลอน มัสก์เนี่ยตารางของเขาอะไม่ได้ใช้สเกลเป็นชั่วโมงครับแต่ใช้สเกลเป็นทุก5นาทีเลยนะครับ5นาทีนี้เราต้องไปคุยกับคนนี้อีก5นาทีต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งเพื่อที่ว่าเขาจะได้ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองตัวของเขาใช้เวลาพักเนี่ยน้อยมากๆนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับผมก็พร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายและแรงใจให้กับงานของเขาอย่างเต็มที่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างความบ้างานที่ไม่มีคำว่า work life balance เลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นความสุขของคนเราอะจะมี balance ไปทำไมครับในเมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำได้ตลอดเวลาอยู่แล้วก็เป็นหนึ่งในไอดอลในเรื่องของแบบความมุ่งมั่นของผมเลยนะอีลอน มัสก์เนี่ยแต่หลังๆผมอาจจะปลงหน่อยก็เรียกได้ว่าก็ซาซาลงไปบ้างนะช่วงแรกๆเนี่ยโอ้ยขยันลงคลิปมากก็ได้มีอีลอน มัสก์เนี่ยแหละครับเป็นไอดอลแต่แบบว่าโอ้โหพอมาดูตารางของอีลอน มัสก์จริงๆนะมันยุ่งแบบยุ่งมากๆอ่ะคือแบบทุกนาทีของเขาอ่ะมันมีคุณค่าจริงๆไม่ใช่ว่าจะเอามาปล่อยทิ้งได้เลยท่านผู้ชมอีลอน มัสก์ต้องดูกี่บริษัททุกคนรู้บ้างไหมหนึ่งเลยนะครับผม SpaceX บริษัทที่เป็นผู้นำเรื่องเทคโนโลยีอวกาศของโลกใบนี้นะบริษัทที่จะพาเราไปยังดาวอังคารเนี่ย อันดับหนึ่งคือ SpaceX อีลอน มัสก์เป็นเจ้าของเป็นหัวหน้า ต้องมาออกแบบ engineer อะไรเองด้วย จากนั้น Tesla ครับ รถไฟฟ้าที่ดังที่สุดในโลก แบรนด์รถยนต์ที่มีมูลค่าเยอะที่สุดในโลกครับ อนาคตของรถยนต์ของโลกก็อยู่ในมือของเขาครับ นอกจากอนาคตอวกาศแล้วอนาคตของรถยนต์อีก แล้วนอกจากนั้นเองเทสลาเนี่ยนะครับผมยังมีการพัฒนาเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนมากด้วยนะครับ เพราะว่ารวม Solar City เข้ามาด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่างานแค่นี้ก็ล้นมือแล้วแต่อีลอน มัสก์ยังมีงานอีกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Boring Company นะครับ การขุดอุโมงค์ใต้เมืองเพื่อลดปัญหาการจราจรนะครับผมสร้างถนนใต้ดิน แล้วก็เป็นเครื่องยิงทำให้เราสามารถขับรถได้ด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมผ่านไอ้เครื่องที่มันจะพาเราไปเนี่ยนะครับโดยที่ปลอดภัยไงเราไม่ต้องมาขับรถ ลดลงไปถึงรางล็อกเอาไว้แล้วก็พุ่งไปเลยเหมือนรถไฟเหาะเลย 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแป๊บเดียวถึงจุดหมาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายแล้วก็อีกหนึ่งบริษัทของเขา นอกจากนั้นนะครับผมมี Neuralink นะครับบริษัทที่จะช่วยหาทางในการเอาสมองของคนเนี่ยมาสั่งการผ่านคอมพิวเตอร์ได้ครับ เหมือนว่าเราฝังชิปไว้ในหัวเราเนี่ยสั่งการผ่านความคิดของเราอะคอมเราเปิดเองได้อะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามีแต่เทคโนโลยีชั้นสูงทั้งนั้นนะครับผมแล้วอีลอน มัสก์เองเนี่ยสร้างบริษัทอื่นๆไว้อีกนะครับผมมีการพัฒนาบอทเล่นเกมชื่อดังนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ล้ำมากๆนะนั่นก็คือ OpenAI ถูกไหมก็เรียกได้ว่าได้สร้างความฮือฮาในโลกของ Dota 2 ไป ก็เรียกได้ว่าเขาคนนี้อ่ะคือแบบโอ้โหคนที่แบบทำเพื่อมนุษยชาติอย่างแท้จริงอ่ะผมก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยที่อาจจะโกรธแค้นเขาเรื่อง Dogecoin เนี่ยนะครับผมมาฟังเรื่องของเขาเต็มๆอ่ะท่านผู้ชมจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วโอ้โหไอ้แค่เรื่อง Dogecoin อ่ะมันเล็กน้อยมากๆนะกับสิ่งที่เขาอ่ะได้มอบให้กับมวลมนุษย์อ่ะท่านผู้ชมคิดดูถ้าไม่มีเทสลาป่านนี้ เราอาจจะใช้แค่รถไฮบริดก็คือมากแล้วถูกปะรถไฟฟ้ายังไม่มาหรอกครับแต่การที่เทสลาเนี่ยสร้างรถที่ล้ำยุคกว่าแบรนด์อื่นๆนะไปแบบ5ปี10ปีได้อะทำให้แบรนด์ทุกแบรนด์ต้องหันมาพัฒนารถไฟฟ้ากันหมด ก็เรียกได้ว่าแค่การที่ว่าให้แบรนด์ทุกแบรนด์หันมาพัฒนารถไฟฟ้า ก็ช่วยลดมลภาวะของโลกได้มากมายขนาดไหนแล้วในระยะยาวนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยการที่จะจุดประกายการสำรวจอวกาศให้กับมวลมนุษย์อีกโอ้โหคุณประโยชน์ของอีลอน มัสก์อะถ้าพูดในมุมของความอยู่รอดของมนุษยชาตินะพูดทั้งวันก็ไม่หมดนะครับผมเยอะมากๆจริงๆเขาคนนี้ถ้าในฐานะของคนที่รักมนุษย์เนี่ยนะครับผมในฐานะของคนที่อยากให้มนุษย์อยู่รอดไปอีกนับพันปีหมื่นปียังไงเขาคนนี้แหละก็คงจะเป็นคนที่ส่งผลที่สุดเป็นคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกใบนี้นะตอนนี้แล้วนะครับและเขาก็ทำงานไม่มีหยุดเลยคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าโชว์ให้เราเห็นแล้วล่ะว่าจะมีตังค์แค่ไหนอะความสุขมันก็อยู่ที่การทำงานและเป้าหมายของเรานะครับมีตังค์เป็นล้านล้านเลยก็อยู่บ้านธรรมดาก็ได้เพราะชีวิตกูคือการทำงาน ก็ดีเหมือนกันนะครับก็เป็นชีวิตที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตัวอย่างเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมว่าบุคคลที่เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลที่สุดในโลกแล้วกันนะครับเขาใช้ชีวิตกันยังไงครับผมยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ